สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อตอนนี้เฮาก็มาโหลดเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้ไปไสเนาะมื้ออื่นเนาะหมอนัดแล้วเฮาก็สิได้ไปฟังผลแล้วก็จั่งสิได้ออกมื้อเลยเนาะมื้อนี้มาโรบินสันเนาะพี่น้อง มาซื้อเครื่องเนาะ <laughs> เพราะว่าเครื่องมันถูกเนาะพี่น้องเขาเจ้าฝากซื้อนะ ไม่ใช่แม่นะ นี่เนาะพี่น้องมาโหลด เครื่องหลายๆเนาะ เครื่องหลายพี่น้อง ขึ้นบันไดเลื่อนบ่แม่อย่าไปขึ้นนะแม่ย้าน <laughs> พี่น้อง นี่กระเป๋างามเลยแม่
นี่เนาะพี่น้อง พากันมา ขึ้นมาได้เลื่อนอยู่นี่ เรามีสัน
ลายตา
สาวสาวอันบ้านนอกขึ้นนั่นบ่ได้เรื่องครั้งแรกลายตาพี่น้องบ่เคย
ลายตาวะซะ <laughs>
โดดด้วยแม่จะระวัง
โรบินสัน ไปเลยคุณพี่น้องโอ้ยงามหลาย
นะเกิดพนันนะ
เอาเอาเอากลับไปเลย
พี่น้องพี่น้อง ทำบ่เคยมาจักเทื่อ ครั้งแรกแล้วมาโอ้ หรูหราขนาดเลยพี่น้อง
พี่มาพี่เหรอ
เดี๋ยวสิพาเลาะนะพี่น้องเลาะเบิ่ง
ใช่ บ่แพง
แอะ
เออ
เกิดเห็นบ่
ได้เถอะ
อืม พี่น้องพี่น้องเสียงใส อืมกล่องหานะเนาะ
โคตรงามอยากได้นี่อยากได้แค่น้อย
ราคาพิเศษเท่าไหร่นะ
แค่น้อย สี่หมื่นจ้ะ สามหมื่น
เศร้าเด้อกันนั่นน่ะเด้อ แพงเกินไป
นะสิเบิ่งของใส่นี่คือบ่ฮู้เขา
หาเลาะเบิ่งแค่นี้พี่น้องโห เด้ผีมาทางผีมาซอยนี้แม่อยากเบิ่งหยังก็แม่ อือหือข้าว
ผัดผัดลม
แม่อยากเบิ่งโทรทัศน์พัดลม เดี๋ยวบ่หุงข้าวสุก นี่เนาะ เลาะเบิ่งเครื่องพี่น้องเครื่องใช้เครื่องหยังหลายอีหลี อันนี้ก็ หกร้อยเก้าสิบเนาะพี่น้อง รุ่นเตารีด ถ้วยบ่วง งามอีหลี
อย่างไกลๆเด้
บ่ บ่ต้องจับเด้
นี่เอาพัดลมนี่
เอาล่ะแหม คือเมือก็นะเนาะ เพื่อสิฮอดบ้านเราอีกเนาะ เครื่องของบักหลายนี่พี่น้อง ในห้างนี่นั่นนี่เนาะ <laughs> ขึ้นบันได
ฮะ ตัว
ไปเบิ่งอยู่ อยู่เทิงบ่มีมีแต่มันแพง ไปเบิ่งตัวเกาะ ตัวละพัน
<laughs>
ไปเบิ่งตัวเกาะตัวละพัน
ตัวละพันพู้นบ่
ตัวละพัน
เอาเบิ่งเลาะเนาะพี่น้อง
กะบายเลยเนาะ
อย่าบาย
<laughs>
กะบายเลย
<laughs> ย่างเบิ่งซื่อๆบ่ต้องบาย
ฮ้อนนะพี่น้องเอ้ย นี่ครับลงนี่ก็ได้เจ้าแคท
เอาจะมาลงก็ลงนี่แหละ
เราก็ย้าน
นี่เด้อยากได้อันนี้เด้
อยากได้ที่นอนว่าเงี้ย อืม
ได้ที่นอนเลย
เก๋สิ สิเอาใส่ๆไว้เนาะคันอยู่บ้านเฮานี่เนาะอยู่บ้านเฮาพอไผเนาะ
เอาใส่สามล้อหั้นแหละ อืมเนาะ
นี่
เอ๊ะได้ตัวใหญ่ๆนี่
ไง เห็นตัวใหญ่ๆ
เสื้อผ้าเด็กน้อยนะเป็นตาแพงอะเลยเนาะ
โอ้ยไปสุด
เดี๋ยวจะเบิ่งจะเบิ่ง
สวยมากๆเลย
นี่ค่ะรูปเลยนี่ ไปนี่เปิดแสงขึ้นสุดๆแล้ว
มาเด้อ มาเด้อ โอ้เธอไปไป
อันนี้เพิ่นจับกล่องอันนี้
ไปพี่ไปพี่ เอ้าเงียงมา
โอ้ย พี่น้องพี่น้อง ว้าเครื่องของเต็ม มีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลย พี่น้อง เออส่งเลยนะค่ะ
อืม
ก็มีคอนเสิร์ตอยู่บ่ซะแพท
เขาแข่ง
เออเบิ่งข้างนอก เออ
อีกคนคือติดเลย
เขาเจ้าโชว์หยัง
เต้นโชว์
ค่ะเป็นตัวแทนในรุ่น Pre-Teen Age นะคะ ที่จะไปแข่งขันต่อในระดับภาคนั่นเองค่ะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะ
มุกดาหาร standby ได้เลยครับ
ตัวแทนนะคะของรุ่นใหญ่นะคะ Teen Age นั่นเองค่ะ
อยากบนเนี่ยเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้องเสียงมันก็อยากอึกกระทึกเลยเนาะเพราะเขาไปเบิ่งเขาเจ้าแสดงอิหยังก็บ่รู้เนาะ <laughs> เขาเบิ่งน้อยเดียวเขาก็ลงมาเนาะพี่น้องสาวแพทย์สติ๊กเกอร์ให้เบาอีกหน่อยนี่
แม่ว่าใส่ส่ง บ่ได้ที่มันที่บ่ทัน บ่น้อยโพดบ่
ซื้อเกิบ
นี่ก็ใหญ่โพด นี่ก็จะว่าใหญ่กว่า
ไปใช้เบอร์ยังไงมาหาหลอก
เออ
พอดีกับตี นะพี่น้องเครื่อง แพงขนาดเลยงานป้ายนะพี่น้อง มันอยากวนเนาะเพราะว่าทั้ง ทั้งเทิงเขาเจ้าน่ะ ฮะ มาพี่น้องหาเลาะเบิ่งก่อนเนาะ
โอ้ยได้แฟบอัน
เออเห็นยัง
ก็สิซื้อแฟบกับป้าน้อง
เนาะพี่น้อง เครื่องของ หาเลาะเบิ่งเครื่องของเนาะพี่น้องแนะนำมีแต่เครื่องแพงๆนั่นแหละ <laughs> นี่ขนม ห้าสิบเก้าบาท โอ้ อืมนี่เด็ก โค้งไง
นี่เด้
นี่นี่อยากได้สไลด์
แถมสามคนนี่
อะไรวะ นี่นะแม่
หันเลยแม่ว่าบ่เห็นตะกี้
ตะกี้เขาคงบ่ได้มา
อยากได้อยู่
เจ็ดสิบเก้าบาทหนึ่งแม่
อะไรวะอัน
เท่าไรเบิ่งดูคันนั้นน่ะก็เอาไปไว้ซักแถบน้ำ
นี่ใช้ตัวใดเดียวนะ
บิ๊กตัวนี้ก็ออกนี่ คันบ่บิ๊กตัวนี้ก็บิ๊กตัวนี้ ซักสะอาด
จักเท่าไหร่
ไม่ใช่ราคาเบิ่งดูล่ะ คือบ่แถมเนาะ
ร้อยเก้า
ไม่ได้นี่แฮมหนึ่งนะ
ห้าสิบเก้าหรือเก้าเก้า
ยังหาที่เก้า
ร้อยเก้าเก้า แซ่บอันนี้กันเนาะ
ร้อยสามสิบไปตัวนี้ แถมมันแถมหน้าเนาะ นี่แถมแถมหน้า ตัวหนังสือตัวนั้นมันมีสองธงนำกันนะร้อยร้อยห้าสิบเก้า ผัดโบเห็นอยู่ เอาไป แปดสิบแปดสิบเจ็ดบาทแปดสิบสี่บาทสามถุง หน่อย
เนาะเครื่องใช้พี่น้อง
เป็นเก้าเก้าบาทนี่ยัง
เรื่องนี้
หลาย
น้องพี่น้องสแกนเป็นถือไปก่อนนะเซ็ตบินเลยของผม รถนักๆเห็นไหม ไปถือมาได้เนี่ยได้มาถิวนะบ่ได้ปะนะพวกพี่น้องบักนักๆหนึ่ง
ถือหนักบ่ได้ มันมีแต่ของหนักๆเอาไป ไปใส่อีกแล้ว
จะไปเอาหยัง เนี่ยขนม เดี๋ยวนี้นะหาสิบห้าบาท เรื่องโซนหมากไม้ครับผมไปเบิ่งบ่ ไปเบิ่งหมากไม้บ่
ย่าง ย่างย่างไปเบิ่งไป
ซื้อไปงามได้เลยกันเดี๋ยวค่ะ ไปทางไหนเลยครับ
แตงโม แตงโมแตงโมแตงโม หมากม่วง ฮะ อะไรก็ อ้าว
ไปทางไหนแหละ
ยังบ่โง่มาอยู่ เก้าสิบสอง
อืมเสียง เจนนางนะสาวแคทฉันเอาก็ได้ พี่น้องสาวแคทซื้ออิหยัง
กระแลม
กะเล่มเลี้ยงเนาะ
ไอศครีมแต่ว่า นั่งเด้อ
มารอแล้วบ่ได้กินหยังเนาะได้กินกะแลมอันหนึ่ง
หล่อจนเหนื่อยนะพี่น้องมาซื้อกระแลมมาหนังมาฝากหมู่ เบิดหาสิบกว่าบาท
อืม
หาคิวนะคะมาเบิกกันแล้วจะเป็นสั่งตัวนั้น
สาวแคทเค้กเค้กสาวแคท นี่เค้กด้วยจ้า
เค้กเป็นไอศครีมเหรอ
สี่ร้อย
เค้กเป็นไอศครีมกินแล้วมันสิเย็นๆละมุนละมุนจอย
เก้าเก้า นี่อยากได้ช็อกโกแลตทั้งเครื่องนะเนาะ อ้าว
บอกคือเค้กบ้านเฮาอันนี้นะ
บอก
เค้กไอศครีมเหรอ
สี่ร้อยเก้าเก้าแล้ว หาบ่คิวหานะ
สี่ร้อยเก้าเก้าหาร้อยทวน
บ่คิวหานะหาบ่
ครีมคนละจอกจ้ะพี่น้อง
เนาะ ได้ก็เล่มเจ้าคนละจอก็ซักแค่ซักแค่เลี้ยงเฮาหน่อยเนาะ
เจ้าบอกบอกกล้ากินเนาะ
จุดบ่กล้ากินแบบ <laughs> อ๋อนี่ก็สิกินหลายๆอยู่นะ อีเมอีเมคือหนังขาคนเดียวอยู่เนาะออกเนาะ
<laughs>
อะไรเข้ามาหาหลบหลบหอบซอง
ตอนที่มันซื้อขนมปังมันบ่มีมันมีอยู่แมคโครเขาจะบอก
มันบ่มีเนาะ
ไปไปวิ่งวิ่ง
นี่ก็มาฮอดห้องแล้วเนาะพี่น้อง ไปอ่ะเฮาบ่ได้ได้หยังซ้ำนี่ก็ต่างไปเลาะเนาะสาวแคทเพิ่นไปซื้อเครื่องให้แม่ใหญ่เพิ่นเนาะเพราะว่าแม่ใหญ่เพิ่นฝากซื้อเครื่องเนาะพี่น้อง มันถูกมีตัวถูกตัวแพงหั้นแหละอยู่ว่าเนาะพี่น้อง เครื่องงานป้ายแฮงก็แพง เฮาก็ต่างไปถ่ายคลิปไปเลาะหลิ้นซื่อๆเนาะเพราะว่ามื้อนี้เบิดมื้อเฮาก็บ่ได้ออกไปไสเพราะว่ามื้อหมอนัดนะมื้ออื่นเนาะพี่น้องมื้ออื่นพังพ้นแล้วเฮาก็สิได้กลับเมือเลยเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องฝากพี่น้องเบิ่งโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้นิกเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อบ๊ายบาย